คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิว ตู้คอนเทนเนอร์ 20 ฟุต ดัดแปลงเป็นบ้านสำนักงานออฟฟิศร้านค้า สวัสดีครับท่านผู้ชมคอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้คอนเทนเนอร์ 20 ฟุต ที่เตรียมจะส่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ควบคู่กับของตู้น็อกดาวน์นะครับที่มีรีวิวก่อนหน้านี้ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้ครับ เป็นตู้คอนเทนเนอร์ 20 ฟุตและนำไปดัดแปลง อย่างที่ผมแจ้งไป ก็สามารถไปทำเป็นร้าน บ้าน ออฟฟิศสำนักงานได้ครับ รายละเอียดมีดังนี้ครับ ตัวตู้เป็นตู้คอนเทนเนอร์ 20 ฟุตครับ เกรดส่งออก กว้าง 2.44 เมตร ยาว 6.06 เมตร สูง 2 เมตร 60 ทั้งตู้นะครับ เป็นตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆ แล้วก็นำมาตัดนะครับ ตัดเปิดแล้ววางเฟรม อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหน้า จะเป็นกระจกบาน fix จำนวน 2 ชุด ซึ่งอยู่ด้านซ้ายและขวาของตัวตู้ ส่วนตรงกลางครับ เป็นบานเลื่อนสลับคู่กลางนะครับ พร้อมมุ้งลวดให้นะครับจำนวน 1 ชุด ก็กรอบอลูมิเนียมเป็นสีขาวครับ ส่วนตัวผนังนะครับ ด้านนอกทำสีเทานะครับ ส่วนสีสามารถเลือกได้เป็นของ TOA ทั้งหมดครับ นี่คือด้านหน้าของตัวตู้ ด้านซ้ายมือของตัวตู้ที่เป็นด้าน 2.44 เมตร ซึ่งเป็นฝั่งประตูตู้เดิม มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air 13,000 BTU Inverter ใหม่มอกเบอร์ 5 นะครับ นี่คือด้านซ้ายมือของตัวตู้ ด้านหลังครับ จะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริมี 2 ตัวนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาอย่างละ 1 ตัว Power Plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้า พร้อมสายกราวและแท่งกาวครับ ด้านหลังจะเป็นประตูกระจกเหมือนกันนะครับ ตรงข้ามกับด้านหน้าอีก 1 ชุดครับ ตัวนี้เป็นกรอบอลูมิเนียมสีขาว แล้วก็มีบางใบให้เรียบร้อย นี่คือพัดลมดูดอากาศฮาตาริอีก 1 ชุดของตัวตู้ใบนี้ ด้านหลังคือจะมีประตูบานเลื่อนสลับ 1 ชุด แล้วก็พัดลมดูดอากาศ 2 ชุด ด้านขวามือของตัวตู้ครับ ถูกตัดแต่งแล้วก็วางเฟรม แล้วก็อัดกระจกเข้าไป อย่างที่เห็นครับเป็นบาน fix อีก 1 ชุดครับ นี่คือด้าน 2.44 เมตรอีก 1 ด้านครับ นี่คือภายนอกทั้งหมดของตัวตู้ใบนี้ครับ ผมพามาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ อันนี้ผมรีวิวตอนประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ ตอนนี้ผมขอเปิดแล้วก็ปิดประตูก่อนนะครับ เข้ามาด้านในครับ ตัวตำแหน่งของระบบไฟฟ้าก่อนครับ จาก power plug เมื่อสักครู่จะถูกต่อเข้าที่ตู้ควบคุม main circuit ของเลเซอร์พร้อม circuit และ main circuit ให้เรียบร้อย ไล่ลงมาด้านล่างครับ เป็นปลั๊กคู่กาวของ Panasonic สายไฟเดินในท่อ และนี่คือพัดลมดูดอากาศฮาตาริ 8 นิ้ว ตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศครับ เราจะมีตัวคอยยึดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวสวิตช์ปิดเปิดครับ จะมีสำหรับเปิดหลอดไฟนะครับ หลอดไฟก็จะเป็นโคมกลมครับ สี warm white จำนวน 6 หลอดครับ นี่ฮะ นี่คือตำแหน่งต่างๆนะครับของตัวตู้แล้ว ก็ด้านหน้าครับนี่คือกระจกบานเลื่อนสลับนะครับพร้อมมุ้งลวดให้ ด้านซ้ายมือกระจกบาน fix ครับตัวนี้ครับ ด้านข้างครับกระจกบาน fix ครับ ด้านหลังครับเป็นประตูบานเลื่อนพร้อมมุ้งลวดเหมือนกันครับตรงนี้ เราเปิดออกได้ครับตรงกัน แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นกระจกบาน fix อีกหนึ่งชุดครับ พื้นครับเป็นพื้นไม้เดิมของตู้แล้วก็ปรับพื้นแล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้นะครับตัวนี้ อันนี้ลูกค้าติดตั้งมุ้งลวดเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นมุ้งลวดยาวเลยเวลาปิดก็เดี๋ยวผมปิดให้ดูครับก็ทึบกันร้อนได้เป็นอย่างดีครับตัวนี้ แนะนำตั้งไว้ในที่ร่มได้ครับตัวนี้ เพราะว่ายังไม่ได้บุฉนวนนะครับก็สามารถบุฉนวนเพิ่มเติมได้ครับ ผมปิดม่านให้ดูนะครับเวลาปิดม่านทั้งตู้แล้ว ก็สวยครับสีม่าน เข้ากับตัวตู้อย่างดีครับ ก็จะคลุมทั้งหมดครับตัวนี้นี่คือ ปิดม่านทั้งหมดแล้วครับ ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถสลับได้นะครับ นี่ม่านทั้งหมดของตัวตู้ นี่คือภายในทั้งหมดของตัวตู้ใบนี้ครับ ก็สรุปภาพรวมภายในครับ มีระบบไฟฟ้าเครื่องปรับอากาศหลอดไฟสวิตช์ปลั๊กไฟ นะครับเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ภาพรวมภายนอกทั้งหมดครับ ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถเลือกได้ครับแต่แบบนี้จะเป็นแบบที่ลูกค้าสั่งมาค่อนข้างเยอะเนื่องจากเน้นความโปร่งนะครับแล้วก็ความสวยงามของกระจกที่ดีดขึ้นมาเลยทำให้ตู้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ตามครับจะค่อนข้างเด่นนะครับแล้วคอนเทนเนอร์เนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างทนนะครับ ตัวนี้หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 089-999-5345 หรือที่ Line OA ของทางบริษัท @containershowcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ตู้ใบนี้เตรียมจะส่งที่สุพรรณบุรีนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกริ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและโปรโมชั่นดีๆจากทางเราด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ